โอ้ยนี่เขาอยากได้คุณมาเป็นแฟนนะ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ congratulation ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่คุณกำลังรู้สึกดีๆด้วยอยู่เนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาอยากได้คุณมาเป็นแฟน <laughs> อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากสื่อเสืออยากจะสื่อสาร <laughs> นะเออหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณว้ายดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย อยากจะดูแล อยากจะ take care อยากจะเอาใจใส่ อะไรอีกอะไรอีกที่ไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของเขาอุ้ยดูเหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อยากไปหาคุณทุกเวลาทุกนาทีฮ่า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  เออ ดูจากพลังงานตรงนี้อุ้ยดีจังเลยเขินอ่ะเออ ดูเหมือนกับว่าเขาอยากได้คุณเป็นแฟน แล้วก็มีความรู้สึกพิเศษกับคุณมากๆ อยากดูแลทุกเวลาเลยอ่ะ แล้วก็มีความคิดถึง มีความห่วงหา อยากไปหา อยากเจอหน้า อยากเห็นหน้า ทุกวินาทีนะ ขอพลังงานสุดท้ายหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกอะไรอีก โอ๊ย เขาแพ้ทางคุณแล้วนะ ยอมให้กับคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ไม่นานนี้คงได้เป็นแฟนกันละทีเนี้ยเนาะเออ ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ